PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีครับเคยรู้สึกไม่มั่นใจไหมครับว่าอาหารที่เรากิน ยาที่เราใช้เนี่ยมันมาจากไหน ปลอดภัยจริงหรือเปล่าครับ ปัญหาเรื่องสินค้าปลอมปนในอาหารยาเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ จากงานวิจัยในวารสาร Trends in Food Science and Technology นะครับ เขาไปดูมาว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ในห่วงโซ่อุปทานอาหารและยาได้ยังไงบ้าง เราจะมาดูกันว่ามันทำงานยังไง มีเคสตัวอย่างจริงไหม แล้วมันมีอุปสรรคอะไรบ้างในการใช้จริงนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยมาจากการวิเคราะห์เกือบ 80 กรณีศึกษาเลยนะครับ ทั้งฝั่งอาหารแล้วก็ยา ซึ่งก็เจอปัญหาคล้ายๆกัน ลองเริ่มจากแก่นของมันก่อนเลยไหมครับ บล็อกเชนเนี่ยคือมันเหมือนสมุดบัญชีดิจิทัลที่ทุกคนดูได้ แต่แก้ไม่ได้ง่ายๆใช่ไหมครับ มันมาช่วยเรื่องอาหารยาที่ซับซ้อนแบบนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักๆ เลยนะคะ ประโยชน์ที่งานวิจัยเขาชี้ชัดๆ มาเนี่ยก็คือเรื่องการตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability คือมันช่วยให้ตามรอยได้เลยว่าสินค้ามาจากไหนตั้งแต่ต้นทางจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่ฟาร์มหรือโรงงานผลิตเลย
ใช่ค่ะ ทำให้ทั้งคนซื้อทั้งหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยมีข้อมูลจริง ๆ ไม่ใช่แค่อ่านจากฉลากอย่างเดียว แล้วก็มีเรื่องการยืนยันผลิตภัณฑ์ว่าเป็นของแท้แน่ ๆ แล้วก็ป้องกันการปลอมแปลงด้วยค่ะ
อืม เรื่องปลอมแปลงนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ อย่างในวงการอาหารก็มีกรณีศึกษาพวกไก่ของคาฟู หรือน้ำส้มอัลเบิร์ตไฮน์ที่เขาเริ่มลองใช้กัน ส่วนยาเนี่ยยิ่งสำคัญเลยค่ะ การติดตามวัคซีน ป้องกันยาปลอม บล็อกเชนมันมีศักยภาพช่วยตรงนี้ได้เยอะค่ะ
ครับ จากเกือบ 80 เคสที่ว่าเนี่ย พอจะเห็น pattern ไหมครับว่า จริง ๆ แล้วเขาเอาบล็อกเชนมาใช้กันแบบไหนเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ มักจะเป็นเครือข่ายแบบต้องขออนุญาตค่ะ หรือ permissioned network
Permissioned คือต้องได้รับอนุญาตก่อน
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นคลับส่วนตัวนิดนึง ไม่ใช่ใครก็เข้ามาดูข้อมูลได้ เหมาะกับธุรกิจที่เขาต้องการควบคุมข้อมูลสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็มักจะเป็นแบบส่วนตัว คือบริษัทเดียวดูแล หรือไม่ก็เป็นแบบกลุ่มองค์กรหรือ consortium ที่หลาย ๆ บริษัทใน supply chain มาช่วยกันดูแล
อ๋อ ร่วมมือกัน
ค่ะ ส่วนแพลตฟอร์มที่นิยมก็จะเป็น Ethereum กับ Hyperledger Fabric ค่ะ เพราะมันรองรับสิ่งที่เรียกว่าสัญญาอัจฉริยะหรือ Smart Contracts
Smart contracts
ค่ะ
ตัวนี้เองที่ทำให้มันอัตโนมัติขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เช่น จ่ายเงินเมื่อเงื่อนไขครบอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ เหมือนเราเขียนโปรแกรมให้มันทำงานตามเงื่อนไขได้เองเลย เช่น พอเซ็นเซอร์บอกว่าของถึงโกดัง อุณหภูมิถูกต้อง ระบบก็จ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์ได้เลย ไม่ต้องรอคนอนุมัติ
โห สะดวกขึ้นเยอะเลย
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นนะคะ เรื่องการเก็บข้อมูล ส่วนใหญ่เขาไม่ได้เก็บข้อมูลทั้งหมดไว้บนบล็อกเชนโดยตรงนะครับ
อ้าวเหรอครับ แล้วเก็บไว้ไหน
เขาเก็บไว้นอกบล็อกเชนค่ะ หรือ off-chain เพื่อให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ประหยัดกว่าด้วย แล้วบนบล็อกเชนก็จะเก็บแค่เหมือนหลักฐานอ้างอิง หรือลายเซ็นดิจิตอลประมาณนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีแค่ index ไว้ แต่ตัวข้อมูลจริง ๆ อยู่อีกที่หนึ่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แสดงว่ามันก็มีการปรับใช้หลายแบบเลยนะครับ แล้วในงานวิจัยเขามีข้อเสนอแนะไหมครับ ว่าแบบไหนที่ดูจะลงตัวที่สุดสำหรับเคสอาหารกับยา
มีค่ะ เขาก็มองว่าแนวทางที่น่าจะเหมาะที่สุด คือใช้เครือข่ายแบบ Permission Consortium ที่เป็นกลุ่มองค์กรช่วยกันดูแลนี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้แพลตฟอร์มอย่าง Hyperledger Fabric เพราะมันออกแบบมาสำหรับธุรกิจโดยเฉพาะ ส่วนกลไกที่ให้ทุกคนเห็นตรงกันหรือ consensus เนี่ย เขาก็แนะนำแบบ Proof of Authority หรือ POA ค่ะ
Proof of Authority อันนี้ต่างจาก Proof of Work ของ Bitcoin ยังไงนะครับ
ต่างกันค่ะ POA เนี่ยจะอาศัยความน่าเชื่อถือขององค์กรที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรม ไม่ต้องใช้พลังงานประมวลผลเยอะๆ เหมือน Proof of Work ค่ะ
อ๋อ ใช้ชื่อเสียงขององค์กรค้ำประกันว่างั้นเถอะ ฟังดูเหมือนพยายามหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างความปลอดภัย การควบคุมประสิทธิภาพ แต่การใช้ authority หรือผู้มีอำนาจตรวจสอบเนี่ย มันจะไม่กลับไปมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวผู้ตรวจสอบเอง หรือว่ามันจะรวมศูนย์อำนาจไปหรือเปล่าครับ
การกำกับดูแลที่ดีมากๆ เนี่ยเลยสำคัญสุดๆ ค่ะ แต่ถ้ามองในภาพรวมแบบนี้มันก็อาจจะตอบโจทย์ธุรกิจได้ดีกว่าแบบสาธารณะเต็มตัวที่ใครเข้ามาก็ได้นะคะ
ครับ ครับ เข้าใจประเด็นครับ แต่ถึงจะมีแนวทางที่ดูเหมาะสมแล้ว การที่งานวิจัยบอกว่าส่วนใหญ่ยังเป็นแค่ตัวต้นแบบหรือแค่ทดลองใช้เนี่ย แสดงว่ามันก็ต้องมีอุปสรรคใหญ่ ๆ อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อุปสรรคมีหลายด้านเลย ที่สำคัญสำคัญนะคะ อย่างแรกเลยคือทำยังไงให้ทุกคนยอมเข้าร่วม
หมายถึงทุกบริษัทใน supply chain
ค่ะ โดยเฉพาะรายเล็ก ๆ ที่อาจจะกังวลเรื่องต้นทุน เรื่องความยุ่งยากทางเทคนิค
อืม จริงด้วย
อย่างที่สองคือยังไม่มีมาตรฐานกลางหรือกฎระเบียบสากลที่ชัดเจนมารองรับเท่าไหร่ 3. คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานพวกเทคโนโลยีต่างๆ ก็ต้องพร้อมรองรับด้วย 4 คือปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ แต่สำคัญมาก คือจะมั่นใจได้ยังไงว่าข้อมูลที่ใส่เข้าไปก่อนลงบล็อกเชนเนี่ยมันถูกต้องตั้งแต่แรก
อ๋อ ที่เขาเรียกว่า garbage in garbage out ใช่ไหมครับ ขยะเข้าขยะออก
ถูกต้องค่ะ บล็อกเชนมันการันตีว่าพอข้อมูลเข้าไปแล้วเนี่ย แก้ยากปลอดภัย แต่ถ้าข้อมูลที่ป้อนเข้าไปมันผิดตั้งแต่ต้น หรือมีคนตั้งใจใส่ข้อมูลมั่ว
ระบบมันก็บันทึกข้อมูลผิดๆนั้นไปตลอดเลยสิครับ
ๆ ใช่ค่ะ นี่เป็นจุดอ่อนสำคัญเลย แล้วก็สุดท้ายคือยังขาดคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ทั้งด้านเทคนิค แล้วก็ด้านธุรกิจที่จะมาทำเรื่องนี้โดยตรงค่ะ
ประเด็น garbage in garbage out นี่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ ต่อให้เทคโนโลยีบันทึกข้อมูลมันสุดยอดแค่ไหน แต่ถ้าจุดเริ่มต้นที่คนป้อนข้อมูลมันพลาด หรืออาจจะมีเจตนาไม่ดี มันก็ไม่ได้ช่วยให้เกิดความน่าเชื่อถือจริง ๆ ขึ้นมาได้เลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือความท้าทายใหญ่มากๆเลยค่ะ ในการนำไปใช้จริง
ครับ สรุปแล้วบล็อกเชนก็ถือเป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพสูงมากนะครับ ในการสร้างความโปร่งใส ตรวจสอบย้อนกลับได้ ในห่วงโซ่อุปทานอาหารยาที่ซับซ้อนมากๆ แล้วรายละเอียดทางเทคนิคอย่างเรื่องเครือข่าย permission หรือแพลตฟอร์มเฉพาะทางเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่ามีการพยายามปรับเทคโนโลยีให้เข้ากับโลกธุรกิจจริง ๆ
ใช่ค่ะ แต่ก็อย่างที่ว่านะคะ ยังมีความท้าทายรออยู่เยอะมาก ทั้งเรื่องมาตรฐาน ต้นทุน การทำให้ทุกคนยอมรับ แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดคือบล็อกเชนมันช่วยรับประกันความถูกต้อง สมบูรณ์หรือ integrity ของข้อมูลหลังจากบันทึกไปแล้ว แต่ความน่าเชื่อถือหรือ authenticity ของข้อมูลที่ป้อนเข้าระบบตั้งแต่ต้นทางเนี่ย อันนี้ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องอาศัยอย่างอื่นมาช่วยด้วย ไม่ใช่แค่ตัวบล็อกเชนอย่างเดียวค่ะ
น่าคิดต่อนะครับว่า เมื่อหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความน่าเชื่อถือของข้อมูลตั้งต้นแบบนี้แล้วเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับว่า ความท้าทายที่แท้จริงของการใช้บล็อกเชนในบริบทนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีมันซับซ้อนอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่การสร้างมาตรฐานหรือข้อตกลงร่วมกันของคนที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนั้นๆ ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.